สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดเดินป่ามีดสะสมนะครับ เป็นเหล็กนอกเหล็ก Chipper Steel นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กที่ ผมซื้อมาจากบริษัทสหมิตรนะครับ เป็นเหล็กนำเข้าจากประเทศออสเตรียนะครับ เป็นเหล็กที่มีความ แข็งเหนียวแล้วก็ต้านสนิมนะครับ วันนี้มาในรูปแบบด้ามกันเสียบนะครับ safeguard ทองเหลืองด้ามจับไม้มะค่านะครับ สวยงามมากๆครับ พร้อมกับซอง Kydex ครับยังราคาเดิมนะครับ ชุดนี้ใบยาว แปด นิ้ว ราคาอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับผม สามพัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเล่มที่หนึ่งกันนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับเหล็กต้านสนิม สามพัน บาทถ้าเทียบกับเหล็กซับเก้าหรือเหล็กตลับลูกปืนนะครับถ้าเป็นแนวแนวเดียวกันเนี่ย ค่ายอื่นของเขาจะแพงกว่าเรานะครับ เหล็กตลับลูกปืนเนี่ยก็ดีนะครับแต่มันไม่ต้านสนิมนะครับเหล็กซับเก้า หรือว่า เอส ยู พี ไนน์ นั่นนะครับก็ดีครับแต่มันไม่ต้านสนิมนะครับ อ่ะราคาสูสีกันเลย แต่ของเราเนี่ยต้านสนิมนะครับมา ใบมีดยาว แปดจุดหนึ่ง นิ้ว กว้าง สอง นิ้ว สันหนา หกจุดห้า มิล เป็นงานทิ้งผิวไฟขัดขาวกึ่งเงา ผิวไฟก็คือสีดำนี่นะครับผิวไฟ คือเราทิ้งผิวเหล็กไว้ ส่วนตัวนี้ขัดขาวกึ่งเงานะครับเนี่ย คือมันจะกึ่งเงาเห็นไหมครับ เห็นเงาสะท้อนไหมครับเนี่ย ถ้าเราขัดไล่เบอร์ขึ้นสูงๆขึ้นไป มันจะกลายเป็นผิวกระจกนะครับนี่เนี่ยอย่างตรงนี้เห็นไหมครับเกือบเป็นกระจกละ จะมีตรงนี้นิดนึง ตรงนี้คือจะสว่างมากเลยเนี่ยเกือบเป็นกระจกละ ด้ามจับไม้มะค่า safeguard ทองเหลืองสวยครับ ใส่หมุดให้สองจุดเลยนะครับมีรูร้อยเชือกอยู่ท้ายด้าม ด้ามเป็นด้ามแบบกันเสียบนะครับไม่ใช่ด้ามประกบนะครับเห็นไหมครับ กันเสียบของเราก็เป็นกันเสียบแบบไอ้ ไม้ท่อนเดียวไม้ท่อนเดียวก็คือไม้กลมนะ ที่อื่นจะเอาไม้มาประกบกันแล้วก็ทำกันเสียบมันไม่ค่อยทนนะครับ สามพัน นี้ได้ซอง Kydex ด้วยครับเห็นไหมครับ นี่สวยงามมากครับซอง Kydex เวลาเปิดใช้หัวแม่มือดันตรงนี้นะครับเนี่ยผมทำร่องไว้ให้เห็นไหมครับ ดันแล้วก็ดึงออกอย่างนี้อ่าเห็นไหมครับง่ายมาก ใบยาว แปดจุดหนึ่ง นิ้วครับ กระทัดรัดสะดวกสบายเลยครับไซส์นี้มาตรฐาน มาดูเล่มที่สองครับ ใบมีดยาว แปดจุดหนึ่ง นิ้ว กว้าง สอง นิ้วครับสัน หกจุดห้า มิลครับ ด้ามจับ มาดูเล่มที่สามครับ แปดจุดหนึ่ง นิ้ว กว้าง สอง นิ้ว สันหนา หกจุดห้า มิล ทุกเล่มขนาดเท่ากันนะครับ ทุกเล่มขนาดเท่ากัน ทรงเดียวกันเป๊ะๆครับ อย่างกับฝาแฝดไปเลยครับ เนี่ยครับ เท่ากันเป๊ะๆนะครับ ด้ามจับก็เหมือนกันเป๊ะๆเหมือนกัน มีซองใส่มีดให้ทุกเล่มนะครับ ราคา สามพัน บาท ตัวนี้เป็นคราบไข่เด็ก เป็นคราบฝุ่นไข่เด็ก เช็ดออกละ ซองเขาวางอยู่ข้างล่าง มีซองให้ทุกเล่มนะครับ ใครที่ต้องการมีดไซส์ใบยาว แปด นิ้ว แปดจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ก็ทักทายมาได้นะครับ ราคา สามพัน บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สวัสดีครับ